สวัสดีค่ะ นางสาวการสุภักดิ์นพรัตน์ ตำแหน่งนักวิจัย ประจำศูนย์ความเป็นเลิศทางนวัตกรรมไหม มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ผู้คิดค้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางจากโปรตีนไหม ศูนย์ความเป็นเลิศทางนวัตกรรมไหม มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มีพันธกิจหลักในการเลี้ยงอนุรักษ์สายพันธุ์ไหม พันธุ์ไทยพื้นบ้าน ศูนย์ความเป็นเลิศทางนวัตกรรมไหมอะค่ะ เราก็จะมีการคัดเลือกสายพันธุ์อยู่เสมออยู่แล้วค่ะ เพราะว่าที่ศูนย์ของเราจะมีการเขาเรียกว่าการอนุรักษ์สายพันธุ์ไทยพื้นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นนางสิวนางลายอะไรต่างๆค่ะ แล้วก็ในแต่ละรอบของการการคัดเลือกสายพันธุ์อะค่ะ จะมีการปาดรังไหม ทีเนี้ยรังไหมรังไหมที่ถูกปาดแล้วค่ะ จะไม่สามารถนำไปต่อยอด หรือว่านำไปผลิตเป็นผ้าไหม หรือว่าเป็นงานวิจัยต่างๆ ได้ทีเนี้ยนักวิจัยของศูนย์ความเป็นเลิศทางนวัตกรรมไหมในส่วนของพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเนี้ยค่ะ ก็เลยหยิบเอารังไหมตรงเนี้ยค่ะ มาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง โดยแยกออกเป็นสองส่วน ก็คือจะนำส่วนของไฟโบอินเนี่ยค่ะไปต่อยอดเป็นมาร์คมาร์คแผ่น ทีเนี้ยจะนำส่วนของซีริซินนะคะมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ของของของศูนย์ไหมทั้งหมด ห้า ชนิด ไม่ว่าจะเป็นสเปรย์โปรตีนไหม ครีมโปรตีนไหมผสมอะโวคาโด สบู่เหลว สบู่ก้อน เจลรอบดวงตาอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยหลังจากนั้นที่พี่ฝ่ายเลี้ยงอะค่ะพัฒนาผลิตพัฒนารังไหมได้สายพันธุ์ใหม่ ก็คือเป็นสายพันธุ์ที่มีรังสีชมพูโอรส เราก็เลยนำรังไหมชมพูโอรสนะคะมาเปรียบเทียบกับรังไหมอีกสองสีที่เรามีอยู่เป็นพันเป็นพันธุ์ไทยอยู่แล้วอะค่ะทีเนี้ยก็เลยจะเกิดการเปรียบเทียบจากทางกายภาพก็คือทางสีมีสีขาว สีเหลือง แล้วก็สีชมพู เปรียบเทียบรังไหมสามสีแล้วอะค่ะพบว่ารังไหมสีชมพูมีปริมาณซีริซินที่มากที่สุดในทั้งหมดของสามสี ก็เลยดึงเอารังไหมสีชมพูตัวนี้ค่ะมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อีกสองตัว ก็คือผลิตภัณฑ์กันแดดแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์เซรั่มที่มีอยู่ณปัจจุบันค่ะ ในส่วนของการที่ได้มาของสารสกัดรังไหมอะค่ะก็เริ่มจากการคัดเลือกรังไหมที่สะอาดแล้วก็มีคุณภาพรังไหมขนาดเท่ากันค่ะแล้วก็ผ่านกระบวนการให้ความร้อนดึงสารซีริซินออกมา หลังจากที่ได้มาค่ะสารซีริซินที่ได้มาจะเป็นสารสารเหลวเพราะว่าเราใช้น้ำเป็นตัวสกัดออกมาค่ะหลังจากที่ได้เราได้สารเหลวนั้นนะคะก็เข้าสู่กระบวนการ spray dry เพื่อให้ได้สารสกัด pure ของซีริซินและก็นำมาเป็นพัฒนาเป็นส่วนประกอบของเครื่องสำอางอีกทีค่ะหลังจากที่ได้สารสกัดสารซีริซินออกมาแล้วค่ะก็นำไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางต่างๆของศูนย์ความเป็นเลิศทางนวัตกรรมไหมค่ะไม่ว่าจะเป็นสเปรย์ก็จะมีส่วนประกอบของโปรตีนไหมอยู่ เกี่ยวกับสบู่ สบู่เหลว สบู่ก้อน หรือว่าผลิตภัณฑ์ทุกตัวในศูนย์ความเป็นเลิศทางนวัตกรรมไหมก็จะมีส่วนประกอบของซิลิซินที่มาจากรังไหมพันธุ์ไทยพื้นบ้านที่เลี้ยงในศูนย์ความเป็นเลิศทางนวัตกรรมไหมของเราค่ะ จากการที่ทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามได้ลงชุมชนนะคะ ก็พบว่า ชาวบ้านมีความสนใจเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางในระดับหนึ่ง แต่ว่าถูกถูกจำกัดด้วยอุปกรณ์ หรือว่าสารเคมีต่างๆ ที่ชาวบ้านไม่มีค่ะ ทางมหาวิทยาลัยก็สามารถลงชุมชนได้ในระดับหนึ่ง เช่น การที่ฝึกให้ชาวบ้านนะคะมีอาชีพในการขายผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเบื้องต้น เช่น การทำสบู่ก้อน สบู่เหลวตัวนี้ชาวบ้านสามารถทำได้ค่ะ เราก็จะคืนตัวนี้ค่ะกลับสู่ชุมชนให้ชุมชนเกิดรายได้จากการขายผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ทั้งนี้ทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามก็ยังจะไม่หยุดพัฒนางานวิจัย และต่อยอดนวัตกรรมใหม่ๆต่อไปค่ะ